ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ 10 อันดับ บ้านไม้อบอุ่นอยู่สบาย จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับคุณผู้ชม อันดับที่ 1 บ้านพื้นถิ่นไทย ในขนบแบบญี่ปุ่น บ้านหลังนี้มีชื่อว่าเฮือนธรรม มีจุดเด่นอยู่ที่การออกแบบที่ผสมผสานข้อดีของบ้านพื้นถิ่นไทย เข้ากับลักษณะพื้นที่ใช้งานของบ้านแบบญี่ปุ่น และเมื่อมองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความงามของบ้านหลังนี้คือการที่สถาปัตยกรรมและชีวิตสามารถเรียงร้อยไปด้วยกันได้อย่างสวยงาม และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาติ อันดับที่ 2 บ้านไม้แบบไทยในอ้อมกอดธรรมชาติ บ้านไม้หลังเล็ก รูปแบบเรียบง่าย สำหรับเป็นที่พักผ่อนอันเงียบสงบ มีบ่อน้ำอยู่ที่หน้าบ้าน สร้างตามแนวคิดของบ้านเรือนไทยสมัยก่อน ที่แยกส่วนใช้สอยออกเป็นเรือนแต่ละหลัง ซึ่งแต่ละเรือนจะมีขนาดพอประมาณ อันดับที่ 3 บ้านไม้โครงสร้างเหล็ก บ้านสวนในวิถีเกษตรพอเพียง บ้านสวนสไตล์พื้นถิ่นรวมสมัย ออกแบบเป็นบ้านไม้โครงสร้างเหล็ก ที่เน้นการสร้างได้เร็ว ทันสมัย แต่ยังคงความอบอุ่นอยู่สบายแบบบ้านไม้ อันดับที่ 4 ความทรงจำใหม่ของเรือนไทยหลังเดิม ท่ามกลางความวุ่นวายในเมืองใหญ่ของกรุงเทพ ยังมีบ้านเรือนไทยหลังหนึ่งซึ่งแวดล้อมด้วยสวนที่ร่มรื่น คงไว้ซึ่งบรรยากาศของการใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างไทย อันดับที่ 5 บ้านไม้ไผ่ ท่ามกลางธรรมชาติ บ้านไผ่เป็นวัสดุที่ทั้งหาง่าย ราคาไม่แพง แถมยังกลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อม จึงทำให้เจ้าของบ้านหลังนี้หลงรักและเลือกใช้ไม้ไผ่ คละกันหลายชนิด อย่างโครงสร้างเสาคาน เลือกใช้ไผ่ตรงและไผ่ซาง หม่นที่มีลำขนาดใหญ่ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ อย่างหลังคา ฝ้าผนัง เลือกใช้ไผ่เลี้ยง ซึ่งมีลักษณะลำเล็กกว่า บวกกับการผสมผสานวัสดุสมัยใหม่ อันดับที่ 6 บ้านไม้ไผ่ในวิถีชีวิตชนบทแบบดั้งเดิม เพราะไม้ไผ่ถือเป็นวัตถุดิบสารพัดประโยชน์ เจ้าของบ้านจึงนำมาเป็นวัสดุหลักของบ้านไม้ไผ่หลังเล็กโดยนำรูปแบบการวางผังและหน้าตาของเรือนเครื่องผูกของชาวเขามาปรับใช้ เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตชนบทแบบดั้งเดิมจริงๆอันดับที่ 7 บ้านไม้กลางท้องนาที่เงียบสงบท่ามกลางความร่มรื่น เพราะหลงรักในบ้านไม้เจ้าของบ้านจึงพยายามเสาะหาบ้านไม้เก่าจากที่ต่างๆในเชียงใหม่มาได้ 5 หลัง แล้วถอดชิ้นส่วนไม้ออกมาเพื่อเลือกใช้งานตามส่วนต่างๆของบ้านอันดับที่ 8 บ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงที่อยู่ติดกันกับทุ่งนาและภูเขาเป็นฉากหลัง บ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงพอประมาณปล่อยใต้ถุนโล่งเลือกใช้ไม้เก่าเป็นวัสดุหลัก เพื่อให้ตัวบ้านดูกลมกลืนไปกับบ้านชาวบ้าน และสภาพแวดล้อมที่เป็นทุ่งนาอันดับที่ 9 บ้านมะขาโมง บ้านไม้ใต้ถุนสูงที่มีลมโกรกตลอดทั้งปี บ้านไม้หลังเล็กคู่รักที่เลือกหันหลังให้ชีวิตที่เร่งรีบในเมืองกรุง แล้วมุ่งกลับภูมิลำเนามาปลูกผักออร์แกนิกขาย ตัวบ้านใช้ไม้เก่าที่รื้อจากบ้านคุณยายมาทำ เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงสุดแสนเรียบง่าย ที่เน้นอยู่สบาย อันดับที่ 10 บ้านไม้หลังเล็กใต้ถุนสูง เป็นที่ปลูกผักพักใจ บ้านไม้ในสวนหลังนี้เป็นบ้านหลังเล็กใต้ถุนสูง ที่ดูโปร่งตากว่า บ้านไม้ปกติเกิดจากไอเดียที่ต้องการสร้างความสุขให้แก่ทุกคนที่มาเยือน ท่ามกลางธรรมชาติที่ริมคลองอันเงียบสงบ